ในระยะที่ผ่านมาอิทธิพลจากพายุทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนัก ส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนต่างๆเป็นจำนวนมาก ที่ประชุมศูนย์อำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวภาคกลาง จึงพิจารณาปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยเขื่อนภูมิพลจาก สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเหลือ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และเขื่อนสิริกิติ์จาก สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเหลือ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อชะลอปริมาณน้ำที่จะไหลลงมาสมทบกับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจากเดิม หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะส่งผลกระทบในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา บริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา และแม่น้ำน้อย ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดน อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี และอ่างทอง โดยกรมบัญชีกลางได้อนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการ ในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีอุทกภัยด้านการดำรงชีพ ด้านการเกษตร ด้านบรรเทาสาธารณภัย และด้านการปฏิบัติงาน ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มเติม จำนวน สามสิบ ล้านบาท เพื่อให้จังหวัดสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้จังหวัดในพื้นที่เสี่ยง ได้เร่งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชน และจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งให้คำแนะนำประชาชน หากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำท่วม ไม่ควรเข้าใกล้เสาไฟฟ้า เสาโคมไฟถนน ป้ายรถเมล์ ราวสะพานลอย รั้วเหล็กป้ายไฟหน้าร้าน หรือสิ่งก่อสร้างที่เป็นโลหะ เพราะอาจมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล และทำให้ถูกไฟดูดเสียชีวิตได้